สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกันอีกแล้วกับคาบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่องร่างกายของเราค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องร่างกายของเราว่าร่างกายของเราเนี่ยประกอบไปด้วยอวัยวะอะไรบ้าง ก่อนที่เราจะไปเข้าบทเรียนครูมีเพลงสนุกๆมาให้นักเรียนฟังกันค่ะขอขอบคุณวิดีโอเพลงจากเพลงคำถามร่างกายจาก LRI Channel จากสถาบันวิจัยค่ะนักเรียนไปฟังเพลงกันเลยนะคะ
นี่อะไร เรียกกันอย่างไร ฉันแสนสงสัย ร่างกายของฉัน ช่วยตอบได้ไหม สงสัยทุกวัน นี่อะไรกัน เธอตอบฉันที นี่อะไร เรียกกันอย่างไร ฉันแสนสงสัย ร่างกายของฉัน ช่วยตอบได้ไหม สงสัยทุกวัน นี่อะไรกัน เธอตอบฉันที
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนจากเพลงที่ครูเปิดให้ดูแล้วนักเรียนสงสัยไหมคะว่าที่เราชี้ชี้กันอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร เราจะไปเรียนรู้กันพร้อมกันค่ะไปเรียนกันเลย อวัยวะภายนอกร่างกายนะคะนักเรียนจะเป็นเรื่องแรกที่เราจะเรียนกันค่ะเราจะมาเรียนว่าอวัยวะภายนอกของร่างกายของเราประกอบไปด้วยอะไรบ้างอวัยวะภายนอกนะคะคืออวัยวะของร่างกายที่เราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเช่นหูตาจมูกปากมือแขนศีรษะเป็นต้นค่ะ ร่างกายของเรานะคะนักเรียนก็จะประกอบไปด้วยอวัยวะต่างๆเลยค่ะได้แก่ตาหูจมูกปากมือและเท้า นักเรียนคะไหนนักเรียนทุกคนลองมาสังเกตดูตัวเองสิคะว่าตัวของนักเรียนเองประกอบไปด้วยอะไรบ้างมีอวัยวะอะไรบ้างนักเรียนสังเกตไปพร้อมกันกับครูนะคะ 1. ศีรษะนักเรียนนำมือขึ้นมาจับศีรษะค่ะ 2. ตา นักเรียนนำมือมาจับที่ตาค่ะ 3. จมูกนักเรียนนำมือมาจับที่จมูกนะคะ ต่อมาค่ะหู ปาก คอ มือ แขน เท้า และขาค่ะ นักเรียนมีอวัยวะภายนอกเหมือนกันกับครูไหมคะ ไหนลองทวนกันนะคะมีศีรษะ มีตาสองข้าง มีหูสองใบหู มีจมูกมีปากมีลำคอ มีแขนมีมือและในมือเราก็จะประกอบไปด้วยนิ้วมือทั้งหมดกี่นิ้วนักเรียนยกนิ้วมือขึ้นมาค่ะนับพร้อมกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นักเรียนเห็นไหมคะว่าในมือของครูมีนิ้วมือทั้งหมด10นิ้วค่ะแล้วนิ้วมือของนักเรียนมีกี่นิ้วคะ ต่อมาค่ะแขนครูมีแขนสองข้าง ขาครูมีขาสองข้างและครูมีนิ้วเท้าขออภัยค่ะและครูมีเท้าและภายในเท้าของครูก็ประกอบไปด้วยนิ้วเท้าค่ะ นักเรียนลองนับนิ้วเท้าไปพร้อมกันกับครูนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครูมีนิ้วเท้า10นิ้วเท้าแล้วนักเรียนมีนิ้วเท้ากี่นิ้วคะ มาดูของผู้ชายบ้างค่ะ ก็มีศีรษะ มีตา มีจมูก มีปาก มีมือ มีหู มีแขน นักเรียนจะสังเกตเห็นเลยว่าอวัยวะภายนอกร่างกายของเรานะคะลูก ทั้งผู้หญิงและผู้ชายก็จะมีอวัยวะที่เหมือนกันได้แก่ ศีรษะ หู แขน ขา เท้า ตา จมูก ปาก มือ นั่นเองค่ะ นะคะ เรามาดูกันนะคะลูก ตา หู จมูก ปาก มือและเท้า เป็นอวัยวะของร่างกายของเรา ซึ่งเราจะสามารถมองได้เห็นด้วยตาเปล่า แสดงว่า อวัยวะเหล่านี้เป็นอวัยวะภายนอกค่ะ เราจะมีตาสองตา มีหูสองหู มีจมูกหนึ่งจมูก มีปากหนึ่งปาก มีมือสองมือ เรามีขาและเท้าสองข้างค่ะ มนุษย์นะคะ เป็นสิ่งมีชีวิต อวัยวะของมนุษย์เนี่ยก็จะมีลักษณะและหน้าที่ที่แตกต่างกันค่ะ เดี๋ยวคาบหน้านะคะ เราจะมาขึ้นเรื่องหน้าที่ของอวัยวะค่ะ ว่าอวัยวะของเราเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้าง มาทบทวนกันนะคะนักเรียนว่าอวัยวะภายนอกร่างกายมีอะไรบ้าง ศีรษะ ตา จมูก หู ปาก คอ มือ แขน เท้า และขาค่ะ นักเรียนลองสำรวจร่างกายของนักเรียนดูนะคะ ว่าร่างกายของนักเรียนมีส่วนประกอบหรือว่าอวัยวะภายนอกอะไรบ้าง เมื่อนักเรียนสำรวจอวัยวะของตัวเองเสร็จแล้ว นักเรียนลองสังเกตดูร่างกายของคุณพ่อ คุณแม่ หรือผู้ปกครองนะคะ ว่ามีอวัยวะภายนอกของร่างกายเหมือนกับนักเรียนหรือเปล่า สำหรับวันนี้นะคะ เราเรียนเรื่องอวัยวะภายนอก นักเรียนรู้แล้วว่าอวัยวะภายนอกประกอบด้วยอะไรบ้าง และมีชื่อเรียกว่าอย่างไร เดี๋ยวคาบหน้าเราจะมาเรียนเรื่องหน้าที่ของอวัยวะภายนอกกันนะคะว่าแต่ละอวัยวะนี้เขามีหน้าที่ในการทำอะไรบ้าง และมีประโยชน์อย่างไร เมื่อนักเรียนเรียนจบแล้ว นักเรียนอย่าลืมไปทำใบกิจกรรมส่งครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคาบหน้าค่ะ